เราดารานีนะจำเราได้ปะ
ดารณีที่แปลว่าเรือ
แล้วเมื่อไหร่แกจะหางานทำจริงๆจังๆสักทีอ่ะ
โอ้ยแม่ เดี๋ยวงานดีๆมันก็มีในอนาคตเองนั่นแหละ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
เราชื่อเปิ้ล เราขายประกัน พอดีเรากำลังมองหาคนเก่งๆ มาช่วยเราขายอะสนใจไหม
โยเหรอ เราดารานีนะจำเราได้ปะ
เธอนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ เห็นแล้วนึกถึงวันเก่า
คนที่ชื่อเปิ้ลนี่ดูแปลก
มันฝันอะมีมือมาจับตัวเรา
ๆ กลัวเหรอ
อยู่ไหนอะ
เรานึกว่าเธอจะชอบเราซะอีก
ความสุขที่เธอให้มา เกินกว่า
จริงๆก็
คำอธิบายฉันไม่ต้องการใครอีกต่อจากนี้
ชอบนะ
สิ่งที่
เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูแลเธอเอง
ไม่ได้มากมาย
ดารณีใช่ไหม ดารณีที่แปลว่าเรือ
จะไป
ขอขอโทษ